ทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War Saga อีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตพร้อมกับรีวิวไปด้วยนะ ซึ่งรีวิวจะเป็นยูนิตอะไรนะ นั่นก็คือยูนิต King Zarek นั่นเองนะ ถามว่าทำไมผมเอา King Zarek มาก่อนเทียร่านะฮะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่ดีๆก็โดน buff มาอย่างแบบโอ้โห โหแล้วโดน buff มานี่คือสกิลมีสกิลมาแล้วฮะตอนนี้ King Zarek แล้วก็โดนปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่ง King Zarek จะมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ let's go อ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าจัด deck แล้วนะฮะ นี่คือ King Zarek นะ ซึ่งถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ อย่างแรกเลยดูที่ เอช พี นะฮะ ตอนนี้จากปกติ H เอช พี จะอยู่ที่น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ จะห้าร้อยนะฮะ ก็คือเท่าเอ่อมาจิสเลยนะ แล้วก็ damage นะฮะ จาก ห้าสิบ เหลือ ยี่สิบห้า ลดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ถามว่ามันแย่ไหมก็ถือว่าก็ แย่นิดนึงมั้ง เพราะว่าปกติแล้ว King Zarek จะเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดเลยใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้นะฮะ ถึงจะ nerf มาขนาดนี้แต่แลกมากับการ buff ที่น่าสนใจฮะ กดที่สกิลฮะ ตอนนี้จะมีอัปเกรดมาทั้งหมด ตอนนี้จะมีสกิลทั้งหมด สาม สกิลนะ แต่สกิลหลักๆ แล้วจะเป็น สอง นะฮะ ก็จะชื่อสกิลแรกนะมีชื่อว่า Flag นะฮะ จะ cooldown อยู่ที่ สิบ วินาทีนะฮะ แล้วก็สกิล Attack กับสกิลการ์ดเป็นอันเดียวกันนะฮะ ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับคุม Golden Spearton นะฮะ ซึ่ง Golden Spearton นะเราสามารถเรียกได้นะฮะ เมื่อ เราอัปเกรดเป็น Armor Level หนึ่งก็คืออัปเกรดเพิ่มเลือดนะฮะ Level หนึ่ง เมื่ออัปเกรดเสร็จเราก็จะได้ Spearton ทองมา หนึ่ง ตัวนะฮะ ก็คืออัปเกรดเสร็จก็คือได้เลย ส่วนเลเวลสองก็เช่นกันนะฮะ ได้เพิ่มมาอีก หนึ่ง ตัวนะฮะ ซึ่งทางด้าน เอช พี ของ Spearton ทองนะฮะ หรือเกราะทองของเราถ้าจำไม่ผิด ตอนผมไปทดสอบมาน่าจะ หกร้อยห้าสิบ นะฮะ ส่วน damage โจมตี light นะฮะ สิบห้า damage โจมตี heavy ยี่สิบ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่สกิลเออหลักๆก่อนนะ ซึ่งสกิลแรกนะ Flag นะ ก็สกิล Flag นะจะทำการเรียกธงขึ้นมานะ โดย ภายในธงนี้จะมีระยะประมาณนึงนะฮะ ซึ่งยูนิตเราที่อยู่ในระยะนี้นะฮะ จะทำให้การโจมตีหรือการทำทุกอย่างนะฮะเร็วขึ้นนะ บอกเลยว่า เร็วขึ้นเร็วกว่าเหล็กอีกนะ เอาจริงๆนะ นะฮะ ซึ่งสกิลธงนี้นะมีระยะเวลานะไม่ได้อยู่ตลอดนะ ก็คือจะ ธงจะอยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีนะฮะ ดังนั้นก็ถ้าธงหายปุ๊บเราก็เรียกมาใหม่ได้ เพราะว่า cooldown สกิล Flag ไม่ได้เร็วมากนะ ก็คือ สิบ วินาทีนะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ รีวิวตรงนี้นะฮะ ซึ่งนอกจากจะมี King Zarek นะเดี๋ยว ก็จะมีการอีกนิดนึงนะสำหรับการปรับ Acid Rain นะก็คือตอนนี้ Acid Rain นะจะโดนทุกตัวนะ จะไม่ใช่แค่ unit ที่เป็น toxic นะฮะ ตอนนี้ก็จะโดนทุกคนนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆผมยังไม่ได้ไปทดสอบว่าถ้าใส่อัปเกรดผิดแล้วมันจะยังติดอยู่ไหม แต่เดาว่าก็คงจะติดหมดทุกคนนะ เพราะว่า ถ้า Toxic Death มันติดแล้วดังนั้นทุกอันก็น่าจะติดทุกคนนะฮะ แต่ในคลิปนี้เราพัก Toxic Toxic Death กับ Acid Rain ไว้ก่อนนะ เราจะมารีวิว King Zarek กันนะฮะ โอเค เมื่อเป็นการเสียเวลานะไปดูใน gameplay ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ โอเคนะ เรามาอยู่กันในเกมดีกว่า ตอนนี้เราก็จะได้ King Zarek มาแล้วนะฮะ โอเคนี่นะ พอ King Zarek มาเราอัพ armor เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีเอ่อ Golden Spearton มาด้วยนะ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้สกิลธงนะดูทุกอย่างทำเร็วขึ้นนะฮะ บอกเลยว่าสาย Death นี่ถูกใจจัดเลยนะฮะ โอ้โหดูขนาด King Zarek ตีนี่ แล้วคือส Golden Spearton คือเดินเร็วมากอะ ไม่รู้จะเดินเร็วไปไหนนะคุณผู้ชมครับ <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งสกิล Attack กับสกิลการ์ดที่ทุกคนเห็นในหน้าตอนนั้นนะ มันจะเป็นสกิลที่เราจะเอาไว้คุม เอ่อ Golden Spearton เรานะว่าจะให้ไปบุกไหมหรือจะให้มาปกป้องเราอะไรแบบนี้ ถ้าสมมติเรากดโจมตีใช่ไหม Spearton ก็จะไปโจมตีนะฮะ แต่เราถ้ากดการ์ดก็จะกลับมาปกป้องเรานะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเอาอาชิตมานะ เพื่อที่จะมาทดสอบนะฮะว่า ถ้าใช้สกิลธงแล้วมันจะยิงเร็วแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้สกิลกันก่อนดีกว่านะฮะ จริงๆก็มีหลายตัวนะที่อยากทดลองดูอ่ะเรากดใช้ธงไว้ ไหนดูซิว่าเร็วขึ้นไหม คือเดินอ่ะเดินเร็วขึ้นอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรากดปุ๊บ โอ้โห นึกว่า ยิงเร็วกว่าปืนกลอีก Toxic Death ก็เหมือนกันนะฮะ ยิงเร็วปืนกลมากอะ คือ cooldown แป๊บเดียวอะได้ยิงแล้วอะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามแหลมเลิศมากเลยนะฮะ คือบอกเลยว่า ถามว่ามันโกงไหม ก็ระดับหนึ่งอยู่นะ คือผมว่า Spearton Spearton คือ ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ แต่ไอ้จะโกงก็คือไอ้สกิลปักธงนี่แหละ บอกเลยว่าถามว่าถ้าปักซ้อนกันมันจะเร็วขึ้นไหม ก็ต้องบอกว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันต่างกันไหมนะ เพราะผมก็ดูไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะสำหรับรีวิว King Zarek ต่อไปนี้ก็จะรีวิวกันยาวๆเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อัพ template ไปแล้ว เดี๋ยวเราอัพ armor ต่อนะ เพื่อที่เราจะได้เอา Golden Spearton ซึ่งถามว่าเราสามารถควบคุมได้ไหม สามารถควบคุมได้นะฮะ นี่ก็สามารถควบคุมได้ปกติเลยนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถสั่งกลับบ้านตั้งรับหรือบุกได้นะฮะ ก็คือจะฟังคำสั่งแค่ King Zarek แล้วก็สกิลบุก คำสั่งบุกปกติของเรานะฮะ อืมโอเคคิดชู คิดชูอะไรล่ะอาเชียด <laughs> บอกเลยว่าอันนี้ขอมารีวิว King Zarek ก่อนก็แล้วกันนะ อุตส่าห์โดน buff มาทั้งที โอ้โห ไม่คิดว่า อยู่มาเกือบ ไม่รู้กี่ปีนะ เพิ่งได้มาเอา buff ตอนนี้นะ บอกเลยว่า King Zarek นี่เป็นตัวที่ ผมว่าน่าจะเก่งแน่นอนนะฮะ เพราะว่าช่วงต้นเกมอาจจะไม่ค่อยเก่งเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ว่าถ้าช่วงกลางๆเกมถึงท้ายเกมนี้ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะฮะ ถามว่าถ้าจะเอาไปเล่น deck ไหนที่มันน่าสนใจนอกจาก deck Death นะ อืม ผมว่ามันครอบคลุมได้หลาย deck อยู่ เพราะว่าแค่ skill ธงนี่มันก็โกงอยู่แล้วนะ ดูแค่ซอมบี้นี่ผมไม่อยากคิดสภาพถ้าซอมบี้ตี Death นะมันจะตียักษ์นี่เท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยฮะ เคลียร์แป๊บเดียว ดู King Zarek เดินอย่างไว ไม่ต้องพึ่งเหล็กนี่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 อัพ armor เสร็จแล้วก็ตามมาเลยฮะ นี่เออเนี่ย Golden Golden Spearton เรานะ เสียดายไม่มี Golden Archidon <laughs> อันนั้นก็อีกแนวหนึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวอัพ armor ต่อ ซึ่ง เอช พี ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าอัพ armor สองขั้นนะฮะ อัพ armor เป็นเลเวลเต็มปุ๊บก็จะมี เอช พี อยู่เท่านี้เลยนะ หกร้อยหกสิบ damage ก็ประมาณนะตี light สิบห้า ตีอ๋อตี heavy สิบห้า ตี light ยี่สิบนะครับโทษที ผมอ่านผิดนะฮะ ส่วน King Zarek ก็ เอช พี ตามนี้นะ ถ้าอัพ armor เดี๋ยวเราจะสั่งให้ไปบุกนะฮะ อ่ะบุก อันนี้สั่ง Golden Spearton บุกนะ ซึ่งถ้าถามว่า Golden Spearton ตายได้ไหม ตายได้นะ แต่ว่าถึงตายแล้วก็ยังสามารถกลับมาอะไรอะกลับมาหา King Zarek ได้เหมือนเดิมนะ แต่มี cooldown เหมือนคล้ายๆแม่ทัพนิดนึงนะฮะ นี่ แต่ว่าก็จะไม่ได้ตีเร็วเหมือนภาค Legacy นะ โอเคเราให้อันนี้มันไปนิดนึงนะฮะอ่านี่คือความเร็วนะฮะ ดีนะผมตอนแรกนึกว่ามันจะใส่เออ Heavy Healing Whip ไม่ได้นะ แต่ว่ายังใส่ได้อยู่ แต่ถามว่ามันอึดไหม มันก็อึดเลยนะ ถ้าเอามาเล่น deck Death combo กับเทียร่านี่ก็ถือว่าผมว่าไปได้นะ ผมว่ามีแววอยู่ที่ deck Death จะกลับมาเพราะ King Zarek อะโมโลไคไม่ต้องนะ เอา King Zarek มาแทน บอกเลยว่าครอบคลุมจักรวาล โอเค ตอนนี้มัน <laughs> ก่อทองเราตายแล้วอะไม่เป็นไรนะฮะ เอาบุกไปก่อนนะเอาโอเค บุกไปเลยทุกคน แล้วก็ใส่ skill ไปเนี่ยตอนนี้ก็คือทุกอย่างโจมตีเร็วขึ้นนะฮะ โอเค ตี ตี ตั้งอีก ตั้งอีกครับ <laughs> โอเคดีนะยังมี slow ช่วยอยู่อ่ะ โอ้โหไหวไหมเนี่ย เฮ้ย King Zarek <laughs> ถอยมาก่อน นี่ไงมาแล้ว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 นี่ King Zarek ตีมัน โจมตี นี่โจมตีนะฮะ มาเราตีช่วยในในเมื่อออกระยะธงเราก็ตั้งธงนะฮะบอกเลยว่านี่แหละคือข้อดีของธงคือมันดีได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นให้ toxic ดีขึ้นที่ได้เร็วขึ้นนะฮะ หรือจะให้ตัวเองเร็วขึ้นก็ยังได้นะฮะ โอเคตั้งธงอีกที โอ้ยค้าง <laughs> โอเคเราสั่งให้เอ่อ Golden Spearton โจมตีนะฮะจริงๆมันก็ฟังคำสั่งเอ่อคำสั่งบุกอันนี้เราเยอะสุดนะฮะ โอเค นี่นะพอตายปุ๊บก็เรียบเอ้ายังไม่ตาย อ๋อนี่ไงตายแล้วไปตัวหนึ่ง โอเค ไหน อาเชียสยิงยิงอันนี้คือความเร็ว skill ปกตินะฮะ โอ้โห บอกเลยว่า King Zarek ไม่ธรรมดานะทุกคน King Zarek ไม่ธรรมดา บอกเลยว่า combo กับซอมบี้นี่หายห่วงเลยฮะ ตีตีตี ตีตีตีแต่ King Zarek เราจะแตกเรียบร้อยแตก โอเคนะก็ King Zarek เรียบร้อยแล้วเดี้ยงเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะผมว่ามันเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่นะ เอออยากรู้ว่าซอมบี้เป็น heavy หรือ light อ๋อเป็น light <laughs> นึกว่าจะ เสียดายถ้ามันเป็น heavy นี่น่าสนใจอยู่ บึ้มทีหนึ่งเอ้ยตีธงแตกได้เหรอ เฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งบุก เฮ้ยน่าสนใจยักษ์ตีธงแตกได้เหรอ เออมันจะมีอะไรทำลายธงได้ไหมอ่ะถ้า King Zarek เออกลับบ้านนะ Golden Spearton ก็ยังอยู่นะฮะ โอ้ลืมไปว่าผมตั้งการ์ด <laughs> โอ้นี่ไงมันไม่สนนะมันฟังแต่ King Zarek รอบที่แล้วอยู่ผมตั้งให้มันไปบุกอยู่นี่นะ King Zarek <laughs> รีบบอก บอกเลยว่า damage ก็กลางๆนะสำหรับ Golden Spearton ผมว่าดีอยู่นะมี อย่างน้อยก็สมกับราชาหน่อยที่ตัวเองต้องเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะฮะว่าถ้าเราตั้งธงแล้วยักษ์ตีเนี่ยมันจะแตกไหม เพราะเมื่อกี้ตอนยักษ์มันตีไม่รู้ว่ามันหมดเวลาหรือมันตีแตกได้นะฮะ ซึ่งถ้ามันมี unit มาตีแตกได้นี่คือแบบโอ้ มาไวจังอะ <laughs> สองคนนี้ เดี๋ยวเราสั่งให้กลับมาก่อนนะฮะ ถ้า King Zarek ไม่อยู่ก็มันก็น่าจะบุกไปไม่สนอะไรนะฮะ ก็ต้องฟังคำสั่งจากคิงเท่านั้น โอเค มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไง อ่าฮะ เดี๋ยวเราให้ unit เราอยู่นี่นะ ส่วนสองคนนี้มันก็จะตามเราเรื่อยๆนะฮะ โอเค วาง skill flag ไป อ๋อฮะ เดี๋ยวดูสิ ยักษ์ตีดิ อ๋อ โอเค ไม่หาย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อ้าว เราสั่งให้มันมาป้องกันเราแล้วนะ กาด เออ ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทัน <laughs> ไประบุกไปเลย เดี๋ยวเรารอ skill นิดนึงนะฮะ ตอนนี้อัพเต็มหมดแล้ว อ่า แล้วก็ในอัปเดตนี้ก็จะมีการเปลี่ยนชื่อ rank ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้ที่ไปเห็นแวบๆมานะ โอเค เดี๋ยว โอ้ย เราจะชนะไหมเนี่ย ถอยก่อนดีกว่า เอ้า เปิดกด skill ผิด อ่ะ ไม่เป็นไร กด skill ตั้งการ์ดครับ เย้ ทีนี้ก็ยิงฟรีไปเลยครับ มาหรือยังเอ่ย หมายถึง Golden Spear ตอนเราอะมาหรือยัง ยิง ยิง นี่แหละตัวโกงของเรามาแล้ว โอ้โห ปืนกลปะเนี่ย ถอย โอ้โห ถ้าไม่มีธงนี่ไม่รู้จะว่ายังไงละ อ่ะ บุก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  Golden มาเร็ว เออ มาสักที อ่ะแทงให้ Heavy Healing Whip ไปแล้ว เอาเราไป heal Toxic Death ทำไมเรา นี่คน heal น่ะต้องการเนี่ยอยู่นี่ เออ อ่ะให้คิงตีว่า โป้ง อ่ะ มีหลายตัวโดนคิงเนี่ยนะ โอ้ย อ่ะตี ตี ตี มันน่าสนใจจริงๆนะ เดี๋ยวก็ ไม่รู้ว่าจะโดน nerf หรือเปล่านะ แต่เอาจริงๆก็อย่าเพิ่งโดน nerf เหอะ อุตส่าห์โดน buff มาขนาดนี้ให้มันมีซีนบ้างเหอะ เป็นตัวประกอบตั้งนาน อ่ะ โจมตีไปนะฮะ เราก็จบเกมเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห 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 ตีครับ อ่ะ ซอมบี้ <laughs> ดูซอมบี้ โอ้โห ผมว่ามันเก่งกับซอมบี้นะ เอาจริงๆนะ skill นี้นี่ combo กับซอมบี้นี่น่ากลัวมากเลยนะ แบบกัดทีเดียวฟืดหาย หมายถึงซอมนี่เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งโดยรวมนะผมรู้สึกว่า buff มานี่จาก tier F นี่เผลอๆนี่อาจจะขึ้นไป tier A ได้เลยนะฮะ หรือ A บวกบวกนี่เกือบ S นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะใกล้เคียงกับพิชูได้อยู่นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ คือมันก็อยู่ที่ deck เราอะถ้า deck เราเล่นเป็น combo กับเออสกิลธงได้อันนี้ผมว่าธงนี่มีสกิลประโยชน์นี่มันหลายอย่างกว่านะฮะ โอเคก็ราวๆนี้ก็แล้วกันนะสำหรับรีวิว King Zarek ในคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะกับสำหรับ King Zarek นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ